บอลวิ่งตามไป บอลวิ่งไปก่อนนะมา
ทำไมมันบอลอ่ะ
เอา เราขับรถมาครับเนี่ยสามแยกไฟแดงแล้วก็เห็นลุงแก่ๆเขาเก็บขยะมุดลงไปในถังขยะก็เลยจอดเอาข้าวสารให้ไม่รู้ว่าจะทันลุงไหมถ้ามีบุญต่อกันก็คงได้ข้าวสารนะครับแต่ถ้าไม่มีบุญต่อกันก็คงไม่ทันให้น้องวิ่งไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดู ทันไหม ทันปะ เดี๋ยวไปถือ อันนี้ข้าวสารลุงอ่ะ ผมเอามาให้เห็นลุงเก็บขยะเหรอ <laughs> อันนี้ครับ ได้กี่บาทวันนี้ได้ขายได้ไว้กี่บาท
ไอ้ไม่ได้มีตังค์อ่ะ
เอาไปกินดีๆอันนี้คือข้าวดีนะ
ครับขอบคุณครับ
ผมช่วยอีกไม่มีเศษไป500เลยอ่ะลุง ขับดีๆเมื่อกี้ลุงเดี๋ยวมุดออกไปถนนใหญ่ระวังอันตราย
ก็มันเสี่ยงเหมือนกันบางทีก็หลบมั่งอะไรมั่งหลบมั่ง
นะฮะ มันเสี่ยงนะครับลุง
จะทำยังไงอ่ะ
ต้องทำมาหากินใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้ผมสนับสนุนนะไปช่วยนะลุงนะกับเงิน
ครับครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ ปาติ
80โห ผมไม่ขอเลยขออายุนานๆเท่าลุงก็พอ อันนี้ข้าวครับกับอันนี้ไปแล้วครับลุง
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
เดินดีๆนะลุงระวังล้มนะ80แล้วไปครับ
คุณครับผม